มีเรื่องที่ไม่ลงรอยบ้างเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องงานแหละ
เรื่องงาน
ส่วนตัวไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วก็เรื่องลูก
แล้วก็เรื่องลูก มีสองเรื่องในชีวิตอ่ะ
ที่ตีกัน
ลูกไงคะ
ความเห็นไม่ตรงกันไงคือ
เกิดมาจากคือโตกันมาคนละแบบ
อ่า
อย่างเงี้ยพี่เขตก็โตมาในในครอบครัวแบบนึงเราก็โตมาในอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ในแบบหนึ่ง ลุยๆแมนๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้เขาจะโตแบบว่าคุณหนูคุณหนูหน่อยนึงซึ่งแบบการเลี้ยงลูกย่อมไม่ตรงกันอยู่แล้วเนี่ย
ใช
อืม
ครับ
่
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าลูกก็เป็นลูกชายอะเราก็พยายามจะให้ลุยๆให้หนักๆนะแต่ไอ้ลูกชายมันก็แบบเอาแม่อยู่ไงก็แบบก็ก็อ้อนแม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบ
อ่า <laughs> อ่า
สารพัดสารเพแม่ก็หลงแบบ
ทาสทาส
ตามใจทุกอย่างทาส
อ่า
ทาสทาส
ลูกทาสลูก
สาย spoil อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เราก็อยากจะเขกกะโหลกมันสักทีอะไรเงี้ยนะ
อ่า
จริงๆอยากเขกแม่มันแต่ว่า
เรา
<laughs> แต่เขกไม่ได้เลยไปเขกลูกเออ
<laughs>
แล้วหาตรงขาตรงกลางได้ยังไงคะ
อืม
ก็ก็เรื่องบางเรื่องก็ก็ต้องมันเหมือนจังหวะครับอย่างอย่างที่แนทบอกว่าบางคนร้อนบางคนก็ต้องเย็นบางคนบางคนเย็นบางคนก็อะไรประมาณเนี้ยคือบางครั้งถ้าเขาดื้อมากๆเนี่ยคือพี่เป็นคนที่ดุที่สุดสำหรับลูกนะ
อืม
ค่ะ
ในบ้านเพราะนั้นถ้ามีอะไรปุ๊บเนี่ยถ้าบอกเขาฟ้องป๋าเนี่ยเดี๋ยว เรื่องจะเงียบจะแบบจะกลัวอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่ใช
อ่าแต่ถ้าจะเรื่องตามใจจะขอของจะอะไรเงี้ยต้องไปทางแม่แบบจะงี่่เง่าจะงอแงเงี้ยแบบแม่แม่แม่อย่างเงี้ย
่ ใช
อืม
อืมอืม
ก็ ต้องถอยอ่ะคือบางทีพอพ่อเขาออกโรงเราก็จะแบบไปขัดเขาอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็ต้องแบบ
อืม
อืม
แต่ตัวเองน้ำตาซึมนะเวลา
ถอยมา
อ๋อเห
เราเราเรา
ใช่
รอ
เรา
เวลาเขาดุลูกก็เราแบบโอ้ยดุจังวะอย่างเงี้ย
เออ skill การดุคือขนาดไหนครับพี่นัท
ก็ถ้าเต็มร้อยก็เป็นล้านอ่ะ
หรอ
จริงๆ
คือ
จริง
คือพี่เขตดูเป็นคนหน้าหวานมากหล่อมากอย่างเงี้ย คือยังไงคะ
ๆดุมากไม่ไม่เขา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 ใจดีคือเขาเรียกว่าอะไรเขาเป็นคนจิตใจดีมาก
ตรงข้ามเลยเหรอ อืม
เออแต่ว่าเวลาดุดุมาก
ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มากแบบมาก
ใช่ใช่ <laughs> เป็นคนดุ
ดุ
รู้ตัวตอนตอนดุไหมคะรู้ไหมคะว่าแบบ
รู้รู้ครับแต่ว่าหนึ่งหนึ่งคือจริงๆจริงๆรู้ตัวตัวเองอยู่แล้วว่าว่าตัวเองเป็นคนดุเป็นคนที่แบบเอ่อเอ่อค่อนข้างจะจะโมโหง่ายอ่ะคือ
อืม
อืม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 
แต่ว่าแต่ว่าพอลูกก็พยายามใช้เหตุผลแต่เวลาถ้าตัดสินใจจะดุเขาเนี่ยต้องดุให้เขาจำให้เขากลัว
อ๋อ อ๋อ
น้ำตาไหลแทนลูกเลย
คือคือเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนเด็กๆกันมันอาจจะมีวิธีเอ้ย เมื่อก่อนยังตีบ้างเพราะเราก็ถูกถูกเลี้ยงมาด้วยการตีแต่พอตอนการทำโทษด้วยการตีผมว่าในในยุคนี้ในเจนเนี้ยมันใช้ไม่ได้ละ
ค่ะ อืม
ดังนั้นก็เลิกตีลูกแต่ว่าใช้วิธีการดุดุจนเขาจำอะดุจนเขากลัวคือคือมันก็มันอาจจะไม่ถูกต้องนะแต่ในความรู้สึกเราเขาต้องมีคนคนหนึ่งในบ้านที่กลัวไม่เขาไม่กลัวใครเลย
อืม อ๋อ
อืม
อันนี้อันนี้สำคัญเด็กยังต้องมีคนที่เขาต้องเกรงใจและกลัวอยู่สักหนึ่งคนเนี่ย
ดุเรื่องเดิมๆบ่อยไหมคะ
ไม่ คือส่วนถ้าเขาไม่ไม่ทำสมมติก้าวร้าวตีพี่เลี้ยง
อ่า
ตวาดใส่คนอื่นเงี้ยซึ่งเราบอกแล้วว่า อย่างนี้เราไม่โอเคอย่างเงี้ยถ้าถ้าทำปุ๊บเขารู้ว่าผิดเขาต้องโดนโดนโดนดุโดนตำหนิ
อืม แต่ว่าเกิดเขาทำอะไรผิดเขาจะหันมามองหน้าพ่อเขาก่อนอันดับแรก
โดนตำหนิ ใช่สบสายตาแค่สบสายตาเขาก็แบบเขาก็แบบเขาก็จะแบบ
กลัวแล้ว
สายตานี่คือประมาณไหนคะ
ก็
พิฆาตพิฆาต
ปีค่ะ
ดุจริงดุจริงดุจริง
ล้มทั้งยืนได้เลยไหมคะ
ดุจริงเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเกิดมาในชีวิตพี่ไม่เคยเจอใครดุเท่าพี่เขตอ่ะ
อ่า
เออดุจริง
เกินไปแหม
จริงจริงแต่แต่ว่าเขาดุเป็นเรื่องไงคือเขาไม่ได้ดุเละเทะอะไรเงี้ยคือถ้าผิดก็ดุ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เขาก็เลยมาอ้อนฝั่งแม่อย่างเดียวเลย
อืม ใช่แม่ก็เป็น
แม่ไม่ดุเลยเหรอคะ
พี่ดุก็คือแบบดีจ้าลูก
อ่า
เนี่ยดุ
นี่คือดุเหรอ
แม่ไม่ไหวแล้วนะเงี้ย
แม่ไม่ไหวแล้วนะลูก
อืม
<laughs> ดุแหละ
อืมเมื่อ
อ่า
เออ
กี้บอกว่างดการตีเลยหยุดการตีไปเลย
อืม
มัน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 เกิดจากอะไรคะทำไมรู้สึกว่า
ไม่ได้ตีมาหลายปีอะรู้สึกมันมันไม่มันไม่มันไม่ดีขึ้นมันมันคือมันบางทีการเลี้ยงลูกมันต้องทดลองลองผิดลองถูกกันนะคือการทำโทษมีหลายวิธีการการอบรมตักเตือนเขามันมีหลายวิธีแต่
อืม
อืม
เราได้พูดแล้วว่าการที่ ตีลูกทำร้ายลูกอะไม่ไม่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะแล้วอย่างลูกอย่างลูกพี่อะคือแบบยื่นยื่นมือซ้ายให้ตีแม่งยื่นมือขวาให้ตีด้วยอะคือมันแบบคือแบบตีเลยตีเลย
อืม อืม
ดีเลยเออ
สิจ้าฉันแบบไม่ไม่เนี่ยคือเวลาดุก็ต้องอธิบายเหตุผลว่า ผิดใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าผิดแต่รู้ใช่ไหมว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่มีใครทำกันนะแบบนี้เอออย่างเงี้ย
อืม
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นการละเมิดคนอื่นเงี้ยเราเราจะไม่ค่อยโอเคกับการที่แบบลูกเราไปละเมิดคนอื่นพยายามจะสอนให้ลูกรู้รู้รู้จักเกรงใจกันอยู่ในสังคมรู้จักให้เกียรติคนอื่นๆ
อืม
อืม
แม้กระทั่งตัวพี่เลี้ยงเขาเราก็รู้สึกว่าให้เกียรติต้องต้องเรียกพี่ต้องครับต้องขอบคุณซึ่งอยากปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้มันอยู่ให้อยู่กับเขาไปจนโตเงี้ย
อืม อืมทุกวันนี้ถ้าเกิดเรายกมือขึ้นมาแบบจะตีอย่างเงี้ยเขาหยุดไหมคะ
อืม แค่เสียงก็พอแล้ว
โอ้ทุกวันนี้แค่แบบ
หรอ
แค่เสียง
ดีจ้าแบบเงี้ยหยุดละ
แค่เสียงแค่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 มองหน้าหรือบางทีแค่มองหน้าอย่างเงี้ยเวลาทำทำแล้วแบบถามทำอะไร
แค่เสียงก็คือจบเลย
จ้าทำอะไร มันจะมันก็จะแบบ
มันก็จะตัวแข็งไป
มันมันมันจะมันเหมือนเหมือนโซนสกัดจุดอะไรมันก็นิ่ง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
อยากแนะนำครอบครัวไหมคะที่แบบบางคนอาจจะใช้วิธีการจัดการโดยการตีอย่างเดียวแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นที่สุดแล้วสำหรับครอบครัวเขา
จริงๆแล้วเราเรา เราก็ยังไม่แนะนำนะถึงแม้เราจะเคยลอง <laughs> เคยเป็นคือ เอ่อวันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของการใช้เหตุผลในการพูดคุยกันมากกว่าแล้วลองสังเกตดูสิครับว่าลูกคุณมีเหตุผลมากขึ้นในทุกๆวันเขาเขามีความคิดของเขาเองแล้วการที่จะสนับสนุนให้เด็กๆมีความคิด เป็นของเขาเองเนี่ยผมว่ามันมันช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้เขาและอย่างน้อยทำให้ ชีวิตเขาในในอนาคตมันจะฝึกเรื่องความเป็นครีเอทีฟได้
อืม
อืมอืม
อืม
ใช่เอาเป็นว่าแบบคือเอาจริงๆแต่ละคนมีวิธีการเลี้ยงลูกเนาะเราแบบไม่ได้อยากไปบอกว่าเฮ้ยตีผิดตีถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันแต่ถ้า
อืมอืม อืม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  ไม่เหมือนกันหรอกเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอืม
ใช่เออแต่สำหรับสำหรับบ้านเราเอางี้ดีกว่าสำหรับบ้านเราเรารู้สึกว่าเรา เราใช้วิธีพูดให้เขารู้ เราเชื่อว่าเราเชื่อว่าถึงจะเป็นเด็กอะแต่เขาสามารถคิดได้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดและถ้าเขาสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้โตขึ้นเขาก็จะแยกแยะได้
บาง บางบางครั้งเขามีวิธีคิดในแบบของเขาเองอะอย่างที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าที่เขาบอกว่าเขาเขาเป็นเด็กดีมากเกินไปแล้วทำไมนะ
อืม เขาพูดกับพูดเรื่องที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าคือที่โรงเรียนเขาก็จะแบบแต่ละวันเขาก็จะมีว่าวันนี้ใครได้สีอะไรหมายถึงแบบเป็นเด็กดีแค่ไหน
เออ อ่า
พอเขาเป็นเด็กดีได้คะแนนดีสุดมาสองวันละ
อืม อืม
อีกวันหนึ่งเขาก็เขาก็ทำตัวไม่ทำก็ทำแบบเขาก็ดื้อเขาก็ทำตัวไม่ดีทำตัวผิดระเบียบ
ทำตัวผิดระเบียบ
เพราะว่าได้มาแล้วเงี้ยเหรอ
อืม
เราก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมก็รู้ว่าทำดีแล้วแล้วแล้วทุกคน happy
อืม
เออเขาก็บอกว่าครูเขาเขาเรียนเขาเขาครูเขาชื่อมิสเตอร์มิสเตอร์เอ็มเขาบอกว่าก็เวลาทำดีมิสเตอร์เอ็มจะยิ้มหน้าบานเลย
ค่ะ อืม
จ้าทำดีมาสองวันละมิสเตอร์เอ็มยิ้มมาสองวันละจ้ากลัวมิสเตอร์เอ็มอ่ะหน้าระเบิด ก็เลยวันนี้ตั้งใจทำไม่ดีเพื่อให้มิสเตอร์เอ็มเขาหุบยิ้ม
เนี่ย
อ๋อเป็นห่วง
เขา
เนี่ยเนี่ย
ไง
เนี่ยดูมันคิดดิ
ก็ก็เด็กมันเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเนี่ยเนี่ย
มันคิดแบบเนี้ยนึกออกปะมันรู้สึกว่าเดี๋ยวครูอ่ะยิ้มเยอะไปแล้วน่าจะระเบิด
ซึ่ง
อย่างเงี้ย
ซึ่งมันทำให้เราสะท้อนเห็นเลยนะว่าว่าวิธีคิดเขาเป็นแบบนี้จริงๆบางทีเขาแบบเขาไม่ตั้งเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอ่ะเขาเขาไม่ได้เลวร้าย
เออ เออ
อ่า
คือเขาแค่แบบบางที
เขาใส่อ่ะมัน
นึก
เออ
ใส่
นึกนึกสนุกแล้วก็เขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่า
เขาคิดของเขาอะ
อาจจะเห็นยิ้มเยอะไปแล้วเบื่อไปแกล้งซะหน่อยแกล้งมันทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จริง
อะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาบอกว่าถ้าถ้าเราดีเกินไปเขาจะหน้าระเบิดนะแม่
ๆอืมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องไปแบบโรงพยาบาลนะเออเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องแย่
อ่า อืม อืม
โอ้พิสดารเป็นเด็กพิสดารอืม
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ